ต่อไปนี้เราจะเริ่มต้นเจาะลงไปที่ระดับการศึกษาอุดมศึกษาก่อนเลย เพราะว่า ก่อนที่ การพัฒนาจะมาถึง เป็นระดับประถมเป็นระดับมัธยมนั้น องค์กรฉือจี้เนี่ยเริ่มต้นจากการเห็นความทุกข์ยาก นะของประชาชนก่อนนะโดยท่านธรรมาจารย์เนี่ย ได้เริ่มต้นไปที่เห็น ความเดือดร้อนของชาวบ้านที่มาโรงพยาบาลแล้ว ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะ ท่านก็เกิดความสะท้อนใจมากเลยว่าทำอย่างไรจะสามารถแผ่ความเมตตาออกไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ได้นะ ท่านก็เริ่มต้นตั้งปณิธานที่จะสร้างโรงพยาบาลที่ไม่คำนึงถึงเรื่อง ทรัพย์สินหรือว่า ค่ารักษาพยาบาลเป็นหลักนะ ภายใต้การร่วมมือของอาสาสมัครรุ่นแรกๆนะ สะสมทรัพย์กันคนละเล็กคนละน้อยเท่านั้นนะ ก็ได้สมปณิธานของท่านสร้างเป็นโรงพยาบาลขึ้นมาได้นะ ก็อาศัยจากการที่ท่านเหมือนกับไปช่วยเหลือสรรพสัตว์นะ ท่านได้รับสมญานามว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่ยังมีชีวิต นะเป็นคนเป็นๆที่ดำเนินอุดมคติโพธิสัตว์ในประเทศไต้หวัน ท่านก็เริ่มต้นบุกเบิกมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยนะจนปัจจุบันนี้ สี่สิบ ปีแล้ว นะกิจกรรมของท่านเนี่ยก็ได้บำบัดบรรเทาสาธารณภัยทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ นะ ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยที่ได้รู้จักองค์กรนี้นะให้ความยกย่อง ยังสามารถที่จะสร้างบุคลากรทางการแพทย์การพยาบาลที่สวมจิตวิญญาณโพธิสัตว์ด้วยมีทั้งความเมตตาความกรุณานะมีความมุทิตาแล้วก็อุเบกขาซึ่งอุเบกขาของท่านเนี่ยหมายความว่าการเสียสละออกไปนะไม่ใช่หมายความว่าหยุดอยู่เฉยๆนะ แล้วก็กิจกรรมของท่านเนี่ยก็ สร้างจนเป็นโรงพยาบาลใหญ่โตขึ้นมาในปัจจุบันมีถึงห้าแห่งแล้วทั่วเกาะไต้หวัน แล้วก็จะเปิดใหม่ในปี สองพันห้าร้อย อ่า สองพันห้าร้อยเจ็ด เนี่ยปีหน้าเนี่ยอีกหนึ่งแห่งนะ แล้วก็หลังจากที่ท่านได้เห็นว่าประชาชนมีความทุกข์ยากมากนะเพราะว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เองท่านก็ตั้งปณิธานที่จะตั้ง โรงพยาบาลเมื่อต้องการตั้งโรงพยาบาลก็ต้องสร้าง สถานการศึกษาที่จะบ่มเพาะนางพยาบาลแล้วก็แพทย์ขึ้นมาด้วยนะ ท่านก็ รวบรวมพลังใจร่วมกับ บรรดาสานุศิษย์ทั้งหลายนะก็ทำให้ปณิธานของท่านสมประสงค์นะเกิดโรงพยาบาลแห่งแรกที่ อำเภอหัวเหลียนทางทิศตะวันออกของประเทศไต้หวันขึ้นนะ ซึ่งที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่มาของวิทยาลัยพยาบาลและก็มหาวิทยาลัยทางการแพทย์เป็นแห่งแรกขององค์กรฉือจี้นะ ซึ่ง ตัวบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะต้องเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไปด้วยเพื่อกล่อมเกลาจิตใจให้เห็นคนเป็นคนนะโดยเฉพาะหมอที่นี่เนี่ย จะมีจิตใจที่มีจิตสำนึกเป็นที่ล่ำลือไปเลยว่านะเป็นคนที่เข้าใจคนไข้ดูแลคนไข้เหมือนดุจเป็นญาติพี่น้องนะที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็เป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยนะ บริเวณรอบนอกของมหาวิทยาลัยฉือจี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยความเขียวขจีอาณาบริเวณกว้างขวางตึก นะก็อยู่ในระดับมาตรฐานสูง สีก็ดูงดงามสง่านะเป็นสีเทาจางๆนะเอาความเข้มแข็งเนี่ยเพราะว่าประเทศไต้หวันเนี่ยมีเรื่องแผ่นดินไหวบ่อยมากแล้วก็มีพายุไต้ฝุ่น นะเพราะเรื่อง ความแข็งแรงความทนทานเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะแต่ขณะเดียวกันในความแข็งแรงนั้นทางองค์กรฉือจี้เนี่ยก็เน้นเรื่องศิลปะเข้าไปด้วยนะมีเรื่องการจัดดอกไม้การชงชาซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพต่อไปนะ คณะนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็จะต้องมีกิจกรรมที่ ผ่าตัดศพแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีศพบริจาคเข้ามาให้เป็นจำนวนมากเพราะว่าองค์กรนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับผู้บริจาคศพรวมไปจนถึงครอบครัวของผู้ที่ บริจาคศพมาให้นะเรียกว่าอาจารย์ใหญ่นะ จะมีพิธีกรรมอะไรที่ดูแล้วประทับใจเพราะว่าการให้เกียรติกับศพผู้ที่บริจาคมาให้นั้นทางองค์กรฉือจี้เนี่ยได้เรียบเรียงลำดับขั้นตอนการ ให้ความสำคัญให้คุณค่า กับศพอย่างยิ่งทีเดียวนะโดยเฉพาะนักศึกษาแพทย์ที่กว่าจะได้ ลง มีดผ่าตัดศพเนี่ยจะได้สัมผัสกับครอบครัวของผู้สูญเสียนะจะได้เห็นน้ำตาความอาลัยต่างๆนะซึ่งทำให้คณะแพทย์หรือว่าผู้ที่มาเรียนเนี่ย ได้เข้าใจว่าคนเราเนี่ยก็มีความรู้สึกมีชีวิต นะจะทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังแล้วก็อย่าได้ ทำอะไรบุ่มบามนะและคณะแพทย์เนี่ยจะได้ผ่าน ขบวนการอบรมทางคุณธรรมเนี่ยอย่างแนบเนียนนะซึ่งทำให้ ผู้ที่จะไปเป็น ผู้ตัดสินชะตากรรมของคนไข้คนป่วยในอนาคตเนี่ย มีเรื่องจิตวิญญาณที่ละเอียดผสมไปด้วยนะ อันนี้เนี่ยทางองค์กรนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากทีเดียวนะปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ล่ำลือแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับ มหาวิทยาลัยทางการแพทย์อื่นๆไปทั่วโลกแล้ว นะหลายแห่งเลยได้ส่งคนมาดูงานว่าทำอย่างไรหนอจึงจะทำให้คุณหมอเนี่ย เห็นความสำคัญของคนไข้นะมีความรู้สึกว่าทุกๆคนเนี่ยเป็นญาตินะไม่ไม่ให้ยาไม่ผ่าตัดอะไรอย่างชนิดที่เรียกว่าหวังเรื่องผลประโยชน์หรือหวังเรื่องทรัพย์สินเป็นสำคัญนะ จะตัดสินอะไรลงไปก็ต้องทำด้วยความจริงจังนะ แล้วเมื่อผู้ที่บริจาคศพแล้วเนี่ยเขาก็จะ ให้ความสำคัญนะ เมื่อผ่าตัดศพเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเอาไปเผาอย่างไรเนี่ยก็จะเอาเอาผงเอาฝุ่นที่เผาเสร็จเรียบร้อยมาเก็บไว้นะให้ความเคารพเป็นอย่างยิ่งนะใครบริจาคศพมามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะก็จะมาติดไว้ที่บอร์ดเพื่อให้คณะแพทย์เนี่ยได้รับรู้ว่าใครหนอเป็นผู้มีพระคุณที่ทำให้ท่านเนี่ยสามารถสำเร็จการศึกษาทางการแพทย์ไปได้นะ ก็คือเอาเรื่องคุณธรรมเนี่ยมาสอดแทรกเข้าไปในวิถีชีวิต ของ นักศึกษาแพทย์ทุกคนด้วยนะ บางครั้งก็มีการจัดพิธีเพื่อให้ ทางนักศึกษาแพทย์เนี่ยได้รู้ว่าเราไม่ได้ทำกับ คนที่ไม่มีชีวิตจิตใจนะ เราต้องคำนึงถึง หัวอกของคนอื่นด้วยนะเขาก็มีพ่อแม่พี่น้องมีญาติมิตรสนิทนะไม่ใช่ว่านึกจะตัดสินใจทำอะไรลงไปเนี่ยก็ใช้ดุลพินิจที่ไม่ ละเอียดไม่พิถีพิถันอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งด้วยวิธีการอบรมด้วยเบ้าหลอมเช่นนี้แหละนะทำให้ ผู้ที่จบการศึกษาจากองค์กรฉือจี้ไปเนี่ยเป็นที่หมายตานะเป็นที่ยอมรับเป็นที่ที่ต้องการของ หลายวงการนะเรียกว่ายังไม่ทันจบเลยก็เลยว่ามีคนสนใจแล้วนะปัจจุบันชื่อเสียงของ สถาบันผลิตแพทย์ของฉือจี้เนี่ยก็ได้รับการยอมรับเป็นอย่างสูงมาก นะและเมื่อนักศึกษาแพทย์เหล่านี้จบไปนะ ก็ให้ความสำคัญมาร่วมพิธีเคารพขอบคุณกตัญญูนะ ต่อผู้ที่เสียสละร่างบริจาคมาให้กับ ทางสถาบันการแพทย์นะ ทางวัดทางองค์กรฉือจี้ก็จัดพิธีกรรมอย่างสมเกียรตินะ มีทั้งพิธีกรรมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลพิธีกรรม ให้กับญาติพี่น้องที่จะมาร่วมนะ เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะนำศพที่ถูกผ่าถูกตัดถูกค้นไปแล้วเนี่ย เอาไปฝังอย่างเป็นทางการนะ อันนี้ก็เป็นนักบวชขององค์กรฉือจี้ซึ่ง ทั้งหมดนี้จะเป็นภิกษุณีทั้งหมดเลยประมาณร้อยกว่ารูปนะ แล้วก็เชิญพวกญาติญาติพี่น้องที่ยินดีบริจาคศพมาให้เป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยนะก็มานะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานก็จะหลั่งน้ำตาระลึกนึกถึงผู้ที่ตายไปแล้วตัวนักศึกษาแพทย์ก็ได้เห็นได้สัมผัสนะได้ซาบซึ้งได้เข้าใจว่า อ๋อนี่เป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่เป็นเรื่อง เนื้อหนังเฉยๆนะ บางคนบางท่านนักศึกษาก็เกิดความตื้นตันประทับใจนะถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยก็มีเหมือนกัน นะ และมีพิธีกรรมหลายอย่างที่ ทำให้ตัวนักศึกษาเนี่ย ได้ซาบซึ้งนะซึ่งพิธีกรรมเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเห็นได้ง่ายๆนะได้เห็น ความเจ็บปวดความ ทุกข์ระทมความอาลัยอาวรณ์นะ ก็ซาบซ่านเข้าไปในจิตใจของ นักศึกษาแพทย์ทุกคนนะ บางท่านก็พลอยตื้นตันประทับใจไปด้วย แล้วก็มีพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธหรือว่าศาสนาคริสต์นะก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่ องค์กรฉือจี้เนี่ยเป็นองค์กรพุทธก็จริงแต่ว่าไม่มีปัญหาทางด้านการเผยแพร่คุณธรรมเพราะว่าเน้นคุณธรรมที่เป็นหลักการสากลนะโดยเฉพาะใช้หลักพรหมวิหารสี่ของพุทธศาสนาเนี่ยออกไปในลักษณะที่เป็นรูปธรรมชัดเจนก็คือมีความเมตตา มีความจริงใจนะและมีความกล้าที่จะให้ออกไปนะโดยที่ไม่ได้วางเฉยอย่างบ้านเราอาจจะแปลว่าอุเบกขาแปลว่าวางเฉยนี่เราว่าคนละเรื่องกับทางนู้นเลยนะโดยเฉพาะทางนู้นเนี่ยมีพุทธศาสนามหายานด้วยแล้วเนี่ยจะมีจิตสำนึกที่จะเห็นทุกๆคนเป็นญาติพี่น้องกันนะ การได้ช่วยเหลือคนอื่นนั่นแหละคือความสำเร็จของชีวิต คืออุดมคติที่ทางมหายานเนี่ยเขาได้หยั่งลึกลงไปในสังคมโดยเฉพาะสังคมชาวจีน นะอย่างสำคัญมากทีเดียว เพราะการที่มีทั้งความเคร่งครัดในข้อวัดปฏิบัตินะส่วนตนนะมีความประหยัดมีความเอาใจใส่ขณะเดียวกันก็มีจิตใจที่เอื้ออวยช่วยเหลือนะ เป็นภาระกับปัญหาของสังคมทำให้องค์กรฉือจี้เนี่ย ได้รับความเคารพนับถือสูงมากนะในประเทศที่ ทุกๆคนก็รู้จักว่าไต้หวันเนี่ยเป็นสังคมที่เรียกร้องเรื่องสิทธิเสรีภาพกันอย่างจริงจังนะแม้แต่นักบวชที่มาร่วมเนี่ยก็พลอยตื้นตันไปด้วยนะ ต่อไปนี้ก็เป็นพิธีการที่จะเผาศพนะ แล้วก็จะเหลือแต่เพียง ผงเพียงฝุ่นเพียงเถ้าธุลีนะแล้วก็จะไปบรรจุใส่ในโถ แล้วก็เอาโถนั่นแหละ เอาฝุ่นนั้นเอาเถ้าธุลีนั้นมาใส่ในผอบ เป็นผอบคล้ายๆกับเป็นพวกแก้วคริสตัล กลับคืนมาให้กับนักศึกษาได้ บูชาเคารพอีกนะใน อันในวันในอนาคตก็จะไว้รวมกันเลยล่ะซึ่งทาง มหาวิทยาลัยฉือจี้เนี่ยจะมีห้องห้องหนึ่งโดยเฉพาะเลยที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้มาดูได้มาให้ความเคารพ นะนี่ก็เป็นขั้นตอนต่างๆที่หลังจากเผาศพของท่านอาจารย์ใหญ่ซึ่งเป็นศพที่ให้นักศึกษามาผ่าตัดแล้วเนี่ยก็จะมาเก็บเถ้าเก็บกระดูกนะแล้วก็บรรจุลงไปในรูปทรงอันนี้ซึ่งรูปทรงอันนี้ก็คือรูปทรงของวัดหรือว่าสำนักตั้งต้นขององค์กรฉือจี้เลยนะนี่เป็นรูปทรงของศาลาที่ที่เป็นจุดตั้งต้นของการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมของท่านธรรมาจารย์เจิ้งเหยียนตั้งแต่เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะพิธีกรรมต่างๆทำไปด้วยความสง่างามน่าเลื่อมใสนะทำด้วยความจริงใจด้วยความตั้งใจนะทำให้ผู้ได้เข้าร่วมพิธีต่างๆเนี่ยก็พลอยประทับใจไปด้วยสิ่งเหล่านี้แหละเป็นวิธีการปลูกฝังคุณธรรมผ่านสถานการศึกษาที่เราได้ไปเห็นมาในระดับของผู้ที่เป็นอนาคตของชาติเลยล่ะระดับแพทย์ระดับพยาบาลนะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้เห็นนอกจากที่เขามีกิจกรรมด้านอื่นๆอยู่แล้วนะแต่ประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักมากแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับมหาวิทยาลัยทางการแพทย์อื่นๆด้วยนะก็เป็นรายชื่อเป็นที่วางเถ้ากระดูกของแต่ละท่านนะซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ไปชั่วนิจนิรันดร์อันนี้ก็เป็นคติพจน์หรือว่าวาทธรรมของท่านเจิ้งเหยียนนะ